สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก FC เปิ้ลเมืองราชทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ำคืนวันพฤหัสที่ 18 สิงหาคม 2565 ค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐดาวโจนส์ค่ะ หุ้นสามรัฐดาวโจนส์คืนนี้เราไปเริ่มกันที่หุ้นอังกฤษค่ะ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดเปิลให้รูด 1 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 1 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 10 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 10 ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นเยอรมันค่ะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดเปิลให้รูด 1 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 1 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 11 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 11 ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นรัสเซียค่ะ หุ้นรัสเซียคืนนี้แอดเปิลให้รูด 1 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 1 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 15 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 15 ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นดาวโจนส์ค่ะ หุ้นดาวโจนส์ประจำเช้าวันที่ 19 สิงหาคม 2565 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 1 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 1 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 16 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 16 ค่ะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น VIP รอบโลกให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ คืนนี้แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรวยๆเฮงๆ ปังๆ มีตังค์ใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ